สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับออยล์ ชาเนลนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังทอดหนังไก่อยู่นะครับ แม่กลับมาจากที่ทำงานซื้อหนังไก่มาด้วย ทอดเองมันก็อร่อยกว่านะครับ ซื้อร้านมันก็จะแบบ ไม่เท่าไหร่ ทอดเองมันจะอร่อยกว่าได้ดั่งใจกว่านะครับ เราจะทอดนานเท่าไหร่ก็ได้นะ <laughs> ก็จะทอดกินกับตำข้าวปุ้นนะครับ หรือตำขนมจีนนะครับผม ไว้ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้สุกแล้วนะครับ นี่ ก็จะกินตอนดึกๆ เพราะว่าแม่เพิ่งเลิกงานมาแหละเนาะ ยุงกัด <laughs> ยุงเยอะมากเลยนะ บ้านผมยุงเยอะมากเลย ไม่รู้นะว่าบ้านคนอื่นยุงเยอะไหมนะครับ ต้องคนบ่อยๆเด้อ เดี๋ยวมันติดกระทะนะ ผม ต้องคนอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะติดกระทะนะ ช่วงนี้เวลาทำคลิปผมก็จะน้อยลงหน่อยนะครับ เพราะว่าโรงเรียนผมเปิดแล้วนะครับ ก็ต้องไปเรียนนะครับ ไปเรียนก็สนุกมากเลยนะครับ มีเพื่อนเต็มเลย รอเวลานี้มานานแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่เรียนมา1 ปี ความรู้แทบไม่มี <laughs> เดี๋ยวเราไปรอดู ตอนสุกเลยนะครับ ตอนนี้หนังไก่ก็สุกแล้วนะครับนะ หอมอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ก็ใส่มะกรูดลงไปด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ ผมไปถามแม่แล้วว่าเอาขึ้นจานได้เลยนะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ มันก็จะสีเหลืองๆนะครับเนี่ย สีเหลืองๆออกน้ำตาลนะครับ กรอบๆด้วยใส่จานเลยนะครับ สลิดน้ำมันออกด้วย เดี๋ยวมันมันคืน มันติดกระทะมากเลย ใช้เป็นกระทะเก่ามันก็จะติดกระทะนะครับ ตอนนี้คือแบบหอมมากเลยนะครับ เพราะว่าใส่ใบมะกรูดลงไปนะ ใบมะกรูดจะใส่ตอนที่มันใกล้สุกแล้วนะครับ แบบนี้ก็แบบนี้ง่ายกว่า เกือบไหม้ <laughs> เกือบไหม้ นี่ หน้าตาเราก็จะประมาณนี้นี่ เดี๋ยวเราไปตำขนมจีนกันต่อเลยนะครับ ไปเลย ตอนนี้แม่ก็กำลังตำส้มตำนะครับนี่ นี่ก็ครึ่งกิโลทอดมา เหลือแค่เนี้ย เหลือน้อยมากเลยนะ นี่เรากำลังจะตำขนมจีนนะครับ บอกเลยว่าวันนี้น่าจะเผ็ดแน่นอนดูจากทรงแล้ว ใช่ไหม
ถ้าไม่เผ็ดไม่ใช่แม่
ช่วงนี้เบามือไม่เป็นเลยเรื่องเผ็ดเนี่ย
<laughs> แสดงว่าดูครั้งแม่ตำก็เผ็ดตลอดแล้ววะ
ไม่เผ็ดขึ้นเรื่อยๆ
เอาเหรอ
เออ
เออเป็นไรก็ไม่รู้มือหนักแล้วไง
แล้วก็มีผักกินกับส้มตำด้วยนะครับ เป็นผักที่ผมชอบกินมากเลยนะ มันคือผักอะไรแม่
อืม
มันคือผักอะไร
ผักชะอม
ชะอมนะครับนี่
ผักคะ
ผักชะอมทอดกับไข่เจียวกินก็อร่อยเหมือนกันนะกับน้ำพริกกะปิ
ใช่
ไปดูแม่ตำต่อ
เผ็ดไม่เผ็ดไม่รู้ดูพริกดิ
นี่ครับเผ็ดไม่เผ็ดไม่รู้
อายิโนโมโตะ
ไม่เผ็ดไม่กิน แบบนี้นะครับ ยุงเต็มเลย
ยุงเยอะบ้านเราอ่ะมันชื้น
ช่วงนี้ยุงก็เยอะมากเลยนะครับ
มันฝนจะตกด้วยไง หนีฝนมาเนี่ย
แต่ก็ไม่เห็นตกสักที ก็ตำพริกให้ละเอียดนะครับ นี่ละเอียดแล้ว
เอาอีกไหมใส่อีกไหมพริก
พอแล้ว
<laughs>
นี่ตำเยอะ
เห็นไหมสีพริก
อันนี้เห็น
แซ่บ
แซ่บ ขี้แตกขี้แตน
บ้า
น้ำตาลปี๊บ นี่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็หวานด้วย ใช่ไหม
ตัดหวานหน่อยนึงแม่ตัดหวาน
ตัดไป มันหอมด้วยใช่ไหม
เออ
นี่ถูกเป็นไง <laughs> ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่ลงไป อันนี้ก็ จะตำเยอะหน่อยนะครับ ตำเยอะแต่ก็หมดทุกครั้งนะครับไม่เคยมีเหลือเลยส้มตำนะ แซ่บเกิน เผ็ดแค่ไหนก็หมด
เห็นบ่นตลอดอะทั้งพ่อทั้งลูกแต่ก็กินจนหมด
ก็มันเผ็ดแต่มันหิว <laughs> มันเผ็ดแต่มันหิว ลงไป ใส่เยอะจัง
อืมขนมจีนมันเยอะไง
ไม่ได้ใส่หมดขิงเลยเหรอ
อืม
ว่องไวว่องไวหน่อย <laughs> ว่องไวทำมาตั้งหลายหลายปีแล้วว่องไว ใส่ถั่วลงไปด้วยนะครับ แล้วก็มะนาวแม่จะใส่กี่ลูกมะนาว
อืมใส่ ลูกเดียวนี่แหละ ไม่ถึงลูกหรอก น้ำมันเยอะ
อืมใช่น้ำมันเยอะ
ก็ใส่ ลูกหนึ่งไปเลย
เอา
ขนมจีนมันเยอะอยู่
อืมน้ำเยอะมากเลย
ใช่หอม
หอมด้วย
น้ำลายแตกแล้วทีนี้
ปลาร้า
เดี๋ยว
ใส่น้ำปลาลงไป
ไม่มีตวงนะสำหรับแม่
ไม่ตวง
ปลาร้าชอบอันไหนก็ใส่อันนั้นลงไป
ใช่ชอบอันไหนใส่ลงไปเลย
ขนมจีนแม่เยอะใส่เยอะนะ
ใครชอบกินปลาร้าก็ใส่ต่อนลงไปด้วย
ใช่ ไม่ชอบกินตอนมันก็ใส่ได้
ใช่แต่
แต่ตอนเรามันไม่มีแล้วตอนมันหมดแล้ว
ใช่ แล้วลูกก็ไม่ชอบด้วย <laughs> อืมกลิ่นหอมมากเลย หิวแล้วได้กลิ่นแล้วแบบ หิวน้ำลายไหล
ถ้าคือกล้องต่อไปถ้ากล้องมีกลิ่นเนาะ
<laughs> ถ้ากล้องมีกลิ่น
ดูดิ ดูดิ มันก็จะมืดๆอยู่เห็นสีอันนี้นะ
ได้อยู่มั้ง
ยังไม่เสร็จอันนี้น้ำลายแตก
ใช่เร็วนี่หายังไม่เสร็จนะเนี่ย
ใส่ให้เบิดนี่ข้าวปุ้น
ใส่อะไรเยอะจังฮะ มาทำอะไรครับ <laughs> ไปปิดน้ำด้วย
มันจะถามเลยวะ ลืมซ้ำ
นะไปปิดน้ำเลย
พ่อปิดน้ำให้ลูกแน่น่ะนะ
ป๋าใส่หมดเข่งเลย ใส่ นี่ก็แยกๆไม่ให้มันเป็นก้อน
เพราะมันไม่ใช่เส้นนั้นไงเส้นแบบลวกไงอันนี้มันเส้น มันไม่ใช่เส้นสดไง
ใช่แล้ว เราก็จะคนให้เข้ากันนะครับ ให้เส้นโดดน้ำปลาร้าเข้าไป
โอ้เดี๋ยวขอล้างมือแป๊บหนึ่ง
กล้องสีอาจจะขาวหน่อยนะ แต่ความจริงนี่คือสีแบบแดง
เสร็จเข้ากันแล้ว
เสร็จแล้วเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วชิม
แม่ชิมหน่อย
ว้าวเป็นยังไง เผ็ด
ใช่คำแรกคือเผ็ด
นั่นไงว่าละอีละ
แต่อร่อยแซ่บละออยชิมดูดิ แต่เผ็ดแม่บอกแล้วว่าเผ็ดมาก
อื
เป็นไง
คำแรกคือเผ็ด
ลองอ่ะ
แต่แซ่บมาก
ดูดิเดี๋ยวแม่ตักใส่จาน
แซ่บจริงๆอ่ะ แซ่บหลายแซ่บหลายอ่ะ
แซ่บหลายเด้อ
แซ่บหลายเด้อ
แม่ตำส้มตำวันไหนไม่มีไม่อร่อยไม่มีหรอกจะบอกมาให้
มีนะครับแต่ว่าไม่บ่อย
เกลียดว่ะ ต่อไปไม่ตำให้กินหรอก
ซื้อร้านก็อร่อยเหมือนกันนะ
เหรอ
อร่อยแต่แค่มันคนละแบบเนี่ย
เดี๋ยวไล่ไปกินร้านเลย
มันก็จะคนละ feel แม่ตำมันก็จะแบบ เผ็ดๆแห้งๆถ้ากินร้านมันก็จะมีน้ำมาด้วย
บ้าอันนี้ก็ขนมจีนมันดูดน้ำไง
นี่นะครับ
เสร็จปะ เราไปกินกันเดี๋ยวแม่ล้างผักก่อน
เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะครับ กินกัน
อาหารเสริม
อาหารเสริม
ของเสริมเพราะว่าทอดออกมาครึ่งโลแล้วเหลือเท่านี้
ครับ ครับ
ยังกรอบไหมแคบหมู
กรอบไม่กรอบแต่เสียง
คำแรกเลยจะบอกว่าเผ็ด
กรอบมาก
ใช่ แค่หมูใช่ไหม
อืม
อืม พ่อเปิดพัดลมตัวนู้นอ่ะ
กินกับผักเนี่ยแซ่บ
แต่มันจะดังไหม
ไม่รู้
แคบหมูเค็มจังวะ
เสียงลมจะไม่เข้ากล้องนะ
เข้าปิด
เข้าเออปิดเถอะ
ก่อน ทำไมเวลาเราทอดแคบหมูทำไมมันไม่เหมือนเขาอ่ะ
นี่ใช้น้ำมันเจียวลูก ใช้มันหมูสามชั้น
ไม่ใช่ เขามีเทคนิคของเขาพวกนี้นะ เขามีสูตรของเขาบางคนเขาก็ทอด
อืม
หนังไก่กรอบๆแบบนี้เลย
เฮ้ย
ดีแล้วที่ตำผิด ไอ้น่ะ
อืมฟังเสียงดิ
ดีแล้วที่ตำผิดอ่ะ
ทำไม
เค็ม
ใช่ไหม ใครหมักวะ
อืมใครหมักอะ ใครหมักหรอ
มันเป็นกับคนทอดไงคนทอดทอดไม่ดี อืมเค็ม
ไม่เกี่ยว
แม่ซื้อมา
100%อ่ะรุ่นทอด20ที่เหลือแม่
นี่ซื้อมาทอดเองเหรอ
อืม
ใช่
ซื้อมาคงครึ่งโล ทอดออกมาเหลือสักเนี่ย
เค็มเลยนะ
เออกลัวแต่มันจืดไงก็หมักใส่รสดีซะเยอะเลย
อืม แซ่บหลาย
อืม
เอามากินผักเหรอ
กินเด็ก ที่ลูกชอบจะตาย ทำไมลูกจะไม่กิน ใช่ไหมแม่
อืม ไอ้ออยมันชอบจริงนะเนี่ย
เออ
จบง่ายนะเวลานั้น
<laughs> แค่หมูสวย
เนาะ
<laughs>
50 บาทนะ
ถูกหรือแพง
ก็ไม่ถึงกับแพงมาก
เหรอ
ลูกว่าถูกนะได้เยอะด้วย
อู้ตำนมจีนยังว่าเผ็ดเท่าไหร่วะ
ใช่แม่น <laughs>
ต้องเผ็ดกว่านี้จังหน่อยนึงนี่
นี่ก็เผ็ดแล้ว
ฮะ
เผ็ดแล้ว
มันทำเยอะมากเลยนะ <laughs> ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลย
อืม นะ
แม่จะเป็นรอบเดือนไงแม่ก็อยากเลย
อืม
ที่แรกแม่ว่าแม่จะไปซื้อไข่
แต่ไม่มีเหรอ่ะ
ไข่ไม่มี
ไม่มี
ไปดูมาแล้ว
หาตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่มี
อืม
อดทำคลิปไข่เลย
เอาไว้คลิปหน้า หนังจบง่ายกระดอกกระเดียเนาะ
<laughs>
พอสิจบ
หนัง
อืมหนัง หนังไก่รู้ว่า
อุ้ยเฮีย
ทอดนานไปปะ
ทำไมนะ มันเป็นไร
อืม ออกขมนิดนึง
เหรอ
อือฮึ
เออน่าจะนานไปนิดนึงแต่กรอบโคตรๆเลย
<laughs> แต่ก็เหมือนจะขมโคตรๆเหมือนกันนะ
อืม
แคบหมูก็กินไปกินมาเอาเค็มเลยนะ
ใช่
ไม่แคบหมูเมียเค็มมันจะคำแรกหนู
นี่ก็เผ็ดตั้งแต่คำแรก พอกินมาเรื่อยๆไม่ค่อยเผ็ดละ
อืม เนี่ยหนังเรื่องนี้มันแทน
อืม
หนังผี
สนุก หนังเก่าหรือหนังใหม่
ไม่เรื่อง
หึ
ว่าเปิดช่อง24
นี่สี่มีหนังเหรอ
อืม
นี่สี่มีหนังเหรอ
ไม่ช่อง29ไม่มีหนังเหรอ
น่าจะมีมั้ง
ฮะ
24ช่องหนังไทย
อืม ใช่ใช่ใช่
หนังอย่างนะ
หนังไทย จะเป็น24จะออกจากหนังแบบแนวตลก
อืม
อืม
เนี่ยตลกดีแบบ ลูกก้าจะออกบู
อืม อ่า
อือหือ รู้สึกเหมือนว่า แจ็คพอต
ว่า
อ่า
น้ำตาลปี๊บเต็มปากเลย
แสดงว่าแม่ตำ
โคตรหวาน
เฮ้ย
ดวงดีซะเหลือเกิน
พ่อเทน้ำไม่กินเนี่ย เผ็ดแล้ว
อืม
ขอบคุณค่ะ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเผ็ด
<laughs>
อะไรนะ
จะอิ่มแล้วไง ยังไม่หมดเลย
เพิ่งรู้ว่าเผ็ด
จะมันจะเผ็ดตอนที่ใกล้อิ่มแล้ว
ถ้าอมแม่ซื้อมาเป็นแพ็คเลย วันพรุ่งนี้เดี๋ยว
ทอดไข่ใช่ไหม
เจียวไข่ชะอมไหม น้ำพริกกะปิ
จะทอดทันเหรอ
ไม่ใช่ตอนเช้าตอนเย็น
ได้อยู่ เผ็ด <laughs> แล้วคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อืม